เราจะเริ่มต้นพิธีไว้อาลัย กับดวงตะวันที่จากเราไปด้วยความรัก ความสมัครสมานสามัคคีของเราจะเป็นพลังให้จิตใจของสามี ลูกของพี่ตะวันทุกคนและครอบครัวทั้งสองครอบครัวทั้งที่จันทบุรีและหัวไทรนครศรีธรรมราช ดวงตะวันแห่งเมืองจันทร์จากเราไปแต่เขาจะไม่มีวันลาลับไปจากหัวใจของเราเราจะจดจำพิศตะวันและทุกๆชีวิตที่แสนตุ้งไว้เสมอค่ะขอเรียนเชิญคุณคณาคำอภิรดีแล้วคุณธนิตศรีกลิ่นดีบนเวทีนะคะ ขอเรียนเชิญค่ะอาจารย์คะขอบพระคุณมากค่ะ วันนี้คุณคณาคำก็มีบทกวีจาก ขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์ค่ะ ขอบพระคุณพี่บีมากค่ะ ขอเรียนเชิญคณะกรรมการกปปส.นะคะกองทัพธรรมคปท.และแขกผู้มีเกียรติทั้งหลายนะคะ ขอเรียนเชิญมวลมหาประชาชนลุกขึ้นยืนไว้อาลัยให้กับพิศตะวันผู้จากไปในค่ำคืนวันนี้ค่ะ1 นาทีที่เราจะหวนคิดถึงดวงตะวันแห่งเมืองจันทร์สุภาพสตรีจากหัวไทรชีวิตผู้บริสุทธิ์ที่จากไปจากการเมืองที่กำลังเร่าร้อนในค่ำคืนวันนี้ที่เวทีปทุมวันค่ะ ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณมวลมหาประชาชนและแขกผู้มีเกียรติของท่านเรียนเชิญคุณคณาคำและอาจารย์ธนิตค่ะ ขอเรียนเชิญท่านเลขาธิการกปปส.นะคะ ในพิธีไว้อาลัยให้กับพิศตะวันอุ่นใจค่ะ คุณพี่แซมดินพี่แม่นมั่นคุณเชน ผู้ใหญ่บ้านสาธิตคุณเอกนัทพิมพทาคุณเล็กคุณลังสีมาและแขกผู้มีเกียรติของเราทุกท่านที่มาร่วมไว้อาลัยให้กับพิศตะวันในค่ำคืนวันนี้ค่ะ ขอให้พลังและกำลังใจจงอยู่กับครอบครัวอุ่นใจ ขอให้ความรัก เป็นพลัง ที่จะเสริมสร้างกำลังใจให้กับครอบครัวอุ่นใจค่ะ เราเคียงคู่อยู่ด้วยกันเสมอ มวลมหาประชาชน จะช่วยดูแลครอบครัวอุ่นใจให้กับพิศตะวันนะคะ การจากไปมีทั้งความเศร้าและเสียใจ และการจากไปก็เป็นพลังให้เราเข้มแข็งขึ้นและเดินหน้าบุกตะลุยต่อไปเพื่อนำประชาธิปไตยที่แท้จริงของเรากลับคืนมา คืนให้กับผู้เสียชีวิต คืนให้กับพิศตะวันและให้บ้านเมืองที่ดีอยู่เย็นเป็นสุขดีขึ้นกับลูกหลานของพิศตะวันอุ่นใจค่ะ
ตรงที่ยืนนั้น หนาวเย็นเพียงใด หรืออุ่นสบายกว่าตรงนี้ เพียงแค่อยากรู้ ว่าเป็นเช่นไร หิวไหม หรือ อิ่มคนดี ยามที่เธอยิ้ม เรายิ้มด้วยกัน แต่เวลานั้นก็สั้นเกิน บางคน บอกเวลาจะลบเลือนทุกอย่าง แต่ความจริงนี้ ไม่มีวัน เลือนลาง คืนวันแม้ ยากเย็นเพียงไร ฉันยังต้องก้าวไป อย่างกล้า เธอจงรอ นะอีกไม่นาน เราคงได้พบกัน ในแดนแห่งความฝัน ฉันเธอ เพลงที่เธอร้อง ทั้งคำทำนอง ยังก้องอ อยู่ในหูเสมอ และใจดวงนี้ ฉันมีใจเธอ เต้นอยู่ข้างในหัวใจ ยามที่เธอยิ้ม เรายิ้มด้วยกัน แต่เวลานั้นก็สั้นเกิน บางคนบอกเวลาจะลบเลือนทุกอย่าง แต่ความจริงนี้ ไม่มีวันเลือนลาง คืนวันแม้ ยากเย็นเพียงไร ฉันยังต้องก้าวไป อย่างกล้าหาญ เธอจงรอ นะ อีกไม่นาน เราคงได้พบกัน ในแดนแห่งความฝัน ฉัน เธอ ตรงที่ยืนนั้น หนาวเย็นเพียงใด หรืออุ่นสบายกว่าตรงนี้
โถ
เพียงแค่อยากรู้ ว่าเป็นเช่นไร หิวไหม หรืออิ่ม คนเดียว ยามที่เธอยิ้ม เรายิ้มด้วยกัน แต่เวลา นั้นก็สั้นเกิน บางคนบอกเวลาจะลบเลือนทุกอย่าง แต่ความจริงนี้ ไม่มีวัน เลือนลาง คืนวันแม้ ยากเย็นเพียงไร ฉันยังต้องก้าวไป อย่างกล้าหาญ เธอจงรอ นะอีกไม่นาน เราคงได้พบกัน ในแดนแห่งความฝัน ฉัน เธอ เพลงที่เธอร้อง ทั้งคำทำนอง ยังก้องอยู่ในหูเสมอ และใจดวงนี้ ฉันมีใจเธอ เต้นอยู่ข้างในหัวใจ ยามที่เธอยิ้ม เรายิ้มด้วยกัน แต่เวลานั้นก็สั้นเกิน บางคนบอกเวลาจะลบเลือนทุกอย่าง แต่ความจริงนี้ ไม่มีวัน เลือนลาง คืนวันแม้ ยากเย็นเพียงไร ฉันยังต้องก้าวไป อย่างกล้า เธอจงรอ นะ อีกไม่นาน เราคงได้พบกัน ในแดนแห่งความฝัน ฉัน เธอ จะเดินไกล ให้ถึง ซึ่งปลายฝัน ก้าวด้วยมุ่ง หมายมั่น ไม่หวั่นไหว จิตวิญญาณ หนักแน่น เป็นเนื้อใน จะเอาชัย น้อมฝาก ผู้จากลา คนหนึ่งล้ม คนอีกล้าน จะสานสืบ ทีละคืบ ทีละศอก อหิงสา เป็นหยาดเหงื่อ เนื้อเลือด และน้ำตา สำแดงค่า มวลมหา ประชาชน เป็นนักสู้ มือเปล่า และเท้าสอง ผู้ปกป้อง สิทธิเสรี ที่ล้ำค่า วางชีวิต หยดเลือด และน้ำตา ทั้งดินฟ้า จักจารึก ตลอดกาล ทั้งดินฟ้า จักจารึก ตลอดกาล
ขอขอบพระคุณอาจารย์ธนิตศรีกลิ่นดีคุณคณาคำอภิรดีและขอให้มวลมหาประชาชนซึ่งอยู่ณที่นี้และรับชมการถ่ายทอดสดทั้งในประเทศและต่างประเทศพลังนกหวีดให้กับครอบครัวอุ่นใจหน่อยค่ะส่งพลังนกหวีดให้กับครอบครัวอุ่นใจด้วยค่ะ ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจกับครอบครัวอุ่นใจดวงตะวันแห่งหัวใสวันนี้ลาลับจากไปแต่ไม่ไปจากหัวใจของพวกเราสำหรับพิศตะวันอุ่นใจค่ะและ